สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Wine with Gear นะครับ อันนี้เป็น อี พี แรกของที่ผมทำนะครับ ก็จะขออนุญาตแนะนำ channel นิดนึงว่า channel เราเนี่ยจะให้ความรู้เกี่ยวกับ ไวน์นะครับ หลายๆประเภทเลยทั้ง ไวน์แดง ไวน์ขาว แชมเปญ แล้วก็ Fortified Wine นะครับ ความรู้ในที่นี้เนี่ยจะให้ทั้งทักษะนะครับ หลายๆอย่างในการชิมไวน์นะครับ บวกกับเวลาเราไป social event หรือไปอะไรเราก็จะมีทักษะในการพูดคุยนะครับ กับเพื่อนๆ แล้วเราก็จะดูฉลาดขึ้นมาเลยทันทีนะครับ แต่ก่อนที่เราจะลงไปลึกกว่านี้ ก็ขออนุญาตแนะนำตัวนิดนึงผมชื่อเกียร์นะครับ ก็ปัจจุบันเนี่ยเพิ่งเรียนจบจากทาง ดับเบิลยู เอส อี ที นะครับ Level สอง ดับเบิลยู เอส อี ที ก็ย่อมาจาก Wine and Spirit Education Trust นะครับ ซึ่งเป็น คอร์สสอน เกี่ยวกับเรื่องไวน์นะครับ เป็นมาตรฐานสากลเลยนะครับ ปัจจุบันก็กำลังเรียนต่อนะครับที่ ดับเบิลยู เอส อี ที สาม นะครับ ก็ส่วนตัวชอบเรื่องไวน์นะครับ มาตั้งแต่สมัยอยู่มหาลัยแล้วนะครับ ก็เลยได้มีโอกาสก็เลยอยากจะให้ความรู้ทุกท่าน นะครับ ว่าการดื่มไวน์เนี่ยยกเว้นว่าดื่มแล้วมันอร่อยแต่มันอร่อยยังไงอ่ะหรือกลิ่นกลิ่นนี้รสนี้สีนี้นะครับ ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยมันเกิดจากอะไรขึ้นมา พอผมเชื่อว่าพอเรามีความรู้เนี่ยแล้วเราได้ชิมรสชาติมัน เราได้กลิ่นมัน เราได้เห็นมันเนี่ย appreciation นะครับ wine appreciation หรือว่าการชื่นชมไวน์ มันจะ level มันจะพีคกว่านี้เลยทำให้ทุกท่านมีความสุขมากกว่านี้ ที่สำคัญนะครับ ดื่มไวน์ ต้องมีความสุขนะครับ ก่อนที่เราจะไป อี พี หนึ่ง กันเนี่ยต้องบอกเลยว่าคอนเทนต์นะครับกำลังจะลงก็เหมาะสำหรับนะครับท่านผู้ชมที่กำลังเริ่มดื่มไวน์นะครับ จนถึงช่วงหลังๆผมก็จะทำคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับพวก wine expert นะครับ wine professional มากขึ้น ช่วย support ทางผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างล่างด้วย นะครับ